พบโครงกระดูกมนุษย์ในตึกร้าง วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบ่อ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยปอเต็กตึง ได้เข้าไปตรวจสอบภายในตึกร้างแห่งหนึ่งในตำบลบางบ่อ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนเจอกะโหลกและชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์ภายในตึกร้างดังกล่าว จากการตรวจสอบภายในตึกร้าง เจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนของกระดูกมนุษย์จำนวนมากกระจัดกระจายรวมถึงกะโหลกอยู่กลางตึกร้าง ทั้งยังพบห้องนอนของรปภ.ที่นอนเฝ้าตึกมีชุดรปภ.แขวนเอาไว้ และพบว่าบนที่นอนยังมีเศษกระดูกของมนุษย์ รวมถึงเส้นผมและคราบน้ำเหลืองของผู้ตายอยู่บนที่นอนอีกด้วย เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ช่วยกันเดินค้นหากระดูกที่เหลือ ซึ่งพบว่าถูกสุนัขคาบไปกัดกินทั่วบริเวณ ยันป่าด้านหลังของตึกร้างอีกด้วย เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเก็บรวบรวมกระดูกทั้งหมดห่อผ้าขาว ส่งไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ของบุคคล ที่นิติเวชสถาบัน รามาจักรีนฤบดินทร์ ขณะที่ในระหว่างเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันเดินหาชิ้นส่วนของโครงกระดูกนั้น เจ้าหน้าที่ได้หันไปเห็นเหล็กสามง่ามที่สัปเหร่อใช้ในเตาเผาศพ ถูกนำมาติดไว้ที่หน้าประตูทางเข้า ซึ่งมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยบางท่าน มีความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ ต้องพากันนำธูปมาจุด และยกมือไหว้บอกกล่าวสิ่งลี้ลับภายในตึกร้าง เพื่อขอขมา นายดิเรกหนึ่งในเจ้าหน้าที่กู้ภัยกล่าวว่า ตนเองสัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับภายในตึกร้างแห่งนี้ ซึ่งเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ในตึก จึงต้องจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง เพราะตนเองก็มีครูบาอาจารย์คุ้มครอง ส่วนเหล็กสามง่ามที่ถูกเอามาติดไว้แบบนี้ ตนเองยังไม่เคยเห็นมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่เชื่อว่าเป็นการติดไว้เพื่อป้องกันสัมภเวสีที่อาจจะเข้ามาในตึกร้างแห่งนี้ นายวรพจน์ เจ้าหน้าที่กู้ภัยปอเต็กตึงจุดบางบ่อ กล่าวว่าชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ที่พบคาดว่าเป็นของรปภ.ชาย มีอายุ ห้าสิบสี่ ปี ที่มาเฝ้าสถานที่นี้เพียงลำพัง โดยกินอยู่ในตึกร้าง ซึ่งพบยาประจำตัว คาดว่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว แต่ไม่มีใครทราบ จนกระทั่งเพื่อนที่เคยร่วมงาน ติดต่อไม่ได้ มาประมาณเดือนเศษ จึงได้เดินทางมาขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจสอบ และพบโครงกระดูกมนุษย์ดังกล่าว ส่วนที่เห็นกระจัดกระจายคาดว่ามาจากสุนัขที่ผู้ตายเลี้ยงไว้ หรือสุนัขจรจัดได้กัดแทะกินศพผู้ตาย และมีการคาบชิ้นส่วนไปตามจุดต่างๆ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ประสานทางครอบครัวของรปภ.รายนี้มาเก็บ ดี เอ็น เอ เพื่อตรวจสอบว่าตรงกับโครงกระดูกที่พบหรือไม่ ขณะนี้ยังไม่สรุปว่าผู้ตายเป็นใคร จบข่าว สวัสดีครับ